วันนี้สำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่สามจังหวัดระยองกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะพาทุกท่านไปพบกับผลงานของอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านหรืออกม.ดีเด่นในภาคตะวันออกกันครับ
ผมนายบุญธรรม คชรินทร์บ้านเลขที่นะครับสามหมู่เจ็ดตำบลตะขานอำเภอมะค่าจังหวัดระยองนะครับประกอบอาชีพทำสวนนะครับไร่นาสวนผสมและก็ทำสวนผลไม้ผมเป็นอาสาสมัครอกมนะครับนักเกษตรหมู่บ้าน
อกม.คือใคร อกม.คืออาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านหมายถึงอาสาสมัครเกษตรทุกประเภทที่มีในแต่ละหมู่บ้านประชุมคัดเลือกระหว่างกันเองให้ได้อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านหมู่บ้านละหนึ่งคนเพื่อทำหน้าที่ประสานเชื่อมโยงการทำงานของอาสาสมัครเกษตรสาขาต่างๆเกษตรกรองค์กรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในหมู่บ้านเรียกโดยย่อว่าอกม.
แปลงเรียนรู้ของเราหลักสำคัญสำคัญเรื่องการผลิตสารชีวพันธุ์และเรื่องปุ๋ยเติมอากาศและก็ปุ๋ยสั่งตัดหรือว่าปุ๋ยเบานะครับเพื่อลดต้นทุนการผลิตเพราะจุดเด่นๆเราจะมีเรื่องปุ๋ยเติมอากาศนะครับเป็นจุดเด่นปุ๋ยเติมอากาศเนี่ยเรื่องมะลงแมลงอะไรก็ไม่ค่อยเข้าถึงนะครับและจุดที่สองก็เป็นน้ำพวกน้ำส้มฟันไม้นะครับน้ำส้มฟันไม้นี่ก็ถือเป็นปัจจัยหลักสำคัญที่ภาคเกษตรจะต้องนำไปควบคู่ไปใช้บทบาทหน้าที่ของอกมนะครับเรามีก็เหมือนกับเจ้าพนักงานคนหนึ่งนะครับในตำบลหรือในหมู่บ้านเราก็ต้องช่วยเรื่องเกษตรตำบลนะครับเรื่องจัดเก็บข้อมูลพื้นฐานนะครับเรื่องการปรับสมุดเรื่องการปลูกพืชปีนี้ปลูกกี่ไร่ปีที่แล้วปลูกไปเท่าไรปีนี้ปลูกเท่าไรและโค่นไปแล้วเท่าไรเราต้องมีข้อมูลตรงนั้นอยู่ในมือเราด้วยนะครับเพราะว่าหนึ่งเกษตรตำบลคนเดียวคงจะดูแลไม่ทั่วถึงนะครับมีอกมมาเนี่ยอกมก็ถือว่าเป็นบทบาทหน้าที่ของอกมที่จะต้องช่วยเหลือชุมชนให้ได้ช่วยเหลือในหมู่บ้านนี้ให้ได้นะครับจะทำแผนนะครับผมบอกเลยจะทำแผนพัฒนาหมู่บ้านเนี่ยเราก็ต้องร่วมประชุมกันในชุมชนหรือในหมู่บ้านเรามีการประชาคมหมู่บ้านเนี่ยเราสมควรจะต้องนำเสนอตัวไหนที่ว่าให้มันเข้ากับเกษตรกรเราให้ได้จากหมู่บ้านเราก็ไปเดินเข้าสู่ระดับตำบลของอปทนะครับที่ว่าเราจะไปนำเสนอโครงการต่างๆของเราเนี่ยครับเอาเข้าไปสู่ระดับ ตรงนั้นให้ได้นะครับการถ่ายทอดความรู้นะครับผมตั้งคติไปเลยว่าตรงแรงเรียนรู้เราตรงนี้นะครับมันเป็นแหล่งเพาะบ่มกล้าพันธุ์ที่เหมาะสมที่สุดเกษตรกรในหมู่บ้านเรามาเนี่ยมาทำกิจกรรมและมาสอนองค์ความรู้ต่างๆนะครับที่ภาครัฐถ่ายทอดมาให้เราเนี่ยแล้วมาถ่ายทอดให้ความรู้ให้กับเกษตรกรเราก็เริ่มจะทำที่ว่าเป็นกลุ่มขึ้นมาเป็นทีมไหมใครผลิตน้ำหมักใครผลิตสารชีวพันธุ์นะครับใครผลิตปุ๋ยเติมอากาศผมจะแบ่งหน้าที่ให้ชัดเจน นะครับและทุกคนต้องออกไปเป็นวิทยากรสู่นอกพื้นที่ให้ได้ในกลุ่มเรื่องปัญหานะครับผมมองในการผลิตมังคุดหรือว่าจะทำนาทำอะไรแล้วแต่ถ้ามีปัญหาเนี่ยทางกลุ่มเนี่ยเราจะมีไลน์เราจะต้องดูแก้ไขปัญหาถ้าใครมีอะไรก็ขึ้นมาในไลน์เราก็จะแจ้งให้ทางเกษตรตำบลเนี่ยได้รับทราบเราก็ลงไปดูว่ามันเกิดจากอะไรแล้วเราจะแก้ยังไงนะครับต่อจากนั้นนะถ้ามันเกิดระบาดเราก็จะลงไลน์เลยว่าให้คุณเตรียมว่าคุณจะต้องฉีดยาหรือก็จะทำอะไรและก็จะต้องแก้ไขยังไงเพื่อป้องกันคือไม่ให้ระบาดออกไปข้างนอกให้ได้นะครับอย่างภัยพิบัติเนี่ยครับผมบอกภัยพิบัติจะเป็น อุทกภัยหรือวาตภัยอะไรต่างๆนะครับเบื้องต้นเราก็สำรวจเลยแล้วก็นำเสนอแจ้งกับเกษตรตำบลมาแล้วเกษตรตำบลก็ไปประสานงานกับทางอบตนะครับก็ลงมาช่วยแก้ไขปัญหาตรงนั้นนะครับให้มันทันท่วงทีเพราะว่าหนึ่งเกษตรกรเขาเดือดร้อนอยู่แล้วนะครับตามที่ผมทำงานให้กับชุมชนนะครับตามที่กระทรวงร้องขอเนี่ยมีงบประมาณต่างๆเนี่ยถ้ามีงบประมาณต่างๆเนี่ยเราจะประชาคมนะครับเราก็จะประชุมกันในกลุ่มและก็ประชาคมในหมู่บ้านนะครับท่านต่อต่อไปก็แจ้งให้ทางอบตได้รับทราบนะครับต้องมีโครงการต่างๆลงมาอย่างเงี้ยเราก็จะต้องทำมีระบบนะครับมีระเบียบว่าเราจะทำขั้นตอนยังไงนะครับจะต้องให้ทางเกษตรอำเภอและเกษตรตำบลเนี่ยเป็นแม่แบบช่วยกันชี้แนะว่าตรงนี้มันเหมาะสมไหมไม่เหมาะสมสิ่งไหนที่ภาครัฐให้เรามาเนี่ยเราสมควรจะต้องทำยังไงแล้วจัดสรรยังไงทำยังไงให้มันมีระบบระเบียบที่มันจะต่อยอดต้องมีลายลักษณ์อักษรและต้องชัดเจนการต่อยอดเนี่ยเราเรามีแผนพัฒนาทุกๆปีนะครับว่าพัฒนาปีนี้เราทำเราทำเหมือนเคสเนี่ยเคสลงปุ๋ยเติมอากาศเนี่ยเราทำแล้วประสบความสำเร็จตอนนี้เราก็ต่อยอดดูไงเราจะเอาอะไรเราจะทำอะไรเพื่อจะให้มันดีมากเพราะนั้นเราก็ต้องเอาตัวอื่นมาผสมอย่างเชื้อไตโตโคมาอะไรเนี่ยผสมกับปุ๋ยเติมอากาศเนี่ยผมถือว่าสุดยอดอีกระดับหนึ่งและต่อไปเราออกขยายสู่ชุมชนสู่ตำบลต่างๆความสำคัญของอกมเนี่ยผมถือว่า อกมเนี่ยมีบทบาทมากนะครับเพราะหนึ่งเขาติดกระลากหญ้ามากที่สุดอกมเนี่ยเป็นคนในชุมชนและจิตอาสา และคนเป็นอกมตรงนั้นน่ะถือว่าเป็นกูรูของในหมู่บ้านเพราะว่าเขาจะเล็งเห็นหมดว่าตรงเนี้ยจะทำยังไงแบบไหนอะไรยังไงยังไงผมบอกเลยอกมเนี่ยมันเป็นหัวใจหลักของของภาคเกษตรจริงๆนะครับเรารอบรู้แล้วเรารู้ก่อนรู้ไวนะครับเพราะเกษตรกรในชุมชนเนี่ยเขาจะต้องแจ้งเรานะครับเราก็จะเป็นพี่เลี้ยงให้กับทางเกษตรตำบลได้ด้วยนะครับเพราะว่าเกษตรตำบลก็ดูแลคนละหลายตำบลมีอกมนี่แหละครับเป็นหัวหอกที่จะต้องลงไปดูแลเรื่องเกษตรกรนะครับถ้าเกษตรกรตรงไหนมีปัญหาเร่งด่วนนะครับเขาก็ได้แจ้งอกมอกมได้ไปทำหน้าที่ตรงนั้นและก็มีขั้นตอนเราก็ได้แจ้งเกษตรตำบลเดี๋ยวนี้มันต้องไวนะครับมันต้องเข้าไวต้องถึงนะครับต่อไปเนี่ยครับผมว่าอกมต้องมีบทบาทมากกว่านี้เมื่อเราส่งเสริมเขาเต็มที่และมีแต่ผู้นำนะครับมีแต่กูรูนะครับที่เข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้นะครับ ผมนายบุญธรรมโคจรินนะครับอกมอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ
อกมประสานงานประสานภูมิปัญญาด้วยจิตอาสาเพื่อพัฒนาเกษตรไทย